ขนมแผงแฮมสเตอร์มาอีกแล้วนะทุกคนวันนี้เราจะมาเลือกกันว่าจะกินอะไร อ่าเป็นอะไรดีกว่า น่าจะเป็นขนมชีสนะคะ ของแฮมสเตอร์ปะไปให้เด็กๆลองชิมกัน แกะเลย ใครจะได้ชิมเป็นตัวแรก ได้ มาแล้ววาซาบินั่นเองวาซาบิเดี๋ยวมาทางนี้ลูก วาซาบิลองชิมสิ ไหนมีไหนเอานะ บีอยู่นี่ลูก ชิมให้แม่ดูหน่อยว่าอร่อยไหม ไหนมาชิมสิงำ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  หมดแล้ว เอาไปชิม งำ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 เข้าไปหมดแล้วมีหมดแล้วเอามาอีก วาซาบิไม่กินให้มีดูเลยนี่แหละ ต่อไปเป็น โซบะโซบะกินให้มีดูหน่อยงำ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 หมดแล้วมีไอชิ้นหนึ่งงำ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  หมดแล้วมีเอามาอีกเอามาอีกเงินลายหนูเอาหมดเลยไม่กินให้มีดูเลยอร่อยไหมคะ หมอรู้ไหมชี้มันรู้ไหมชี้ โซบะจะไปวิ่งแล้วนี่นี่